वक्रतुण्डमहाकाय सूर्यकोटिसमप्रभ निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा।
สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นที่จะทำนายดวงชะตาในราศีต่างๆ มหาเทวีขอแนะนำกุเบมหายันตรา เปิดขุมทรัพย์จักรวาล กุเบมหายันตรานี้เปิดขุมทรัพย์จักรวาล ใครที่เป็นหนี้ภาระเยอะ ชักหน้าไม่ถึงหลัง หมุนเงินไม่ทัน ไม่พอใช้ หาทางออกในชีวิตไม่เจอ การงานไม่ก้าวหน้า ค้าขายไม่ขึ้น เสี่ยงโชคลุ้นหวยไม่เคยถูก อยากมีโชคลาภ อยากจับเงินแสนเงินล้าน อยากมีดวงเสี่ยงโชค อยากทำมาค้าขายดี อยากเจริญก้าวหน้าในการงาน Mahadevi phayakorn ยันตราเปิดขุมทรัพย์จักรวาล บูชาไปจะมีเกณฑ์มีชีวิตที่ดีขึ้น ดูดเงิน ดูดทอง ดูดโชคลาภ นำพาความโชคดี ร่ำรวยรุ่งเรืองเข้าหา ทำมาค้าขายขึ้น ไม่ติดขัด มีโอกาสได้จับเงินแสนเงินล้าน เฮงจริงๆ มีคนให้ความสนใจในการบูชาเยอะ หากคุณสนใจสามารถติดต่อ Mahadevi phayakorn ได้ค่ะ เพราะศรัทธาจะนำมาซึ่งความสุขและความสำเร็จ ขออำนวยอวยพรให้ทุกท่านจงประสบความสุขความสำเร็จ สวัสดีค่ะ Mahadevi phayakorn ได้กลับมาพบกับทุกคนอีกครั้งกับคลิปวิดีโอ1ใน 12 ราศีประจำเดือนมิถุนายน ปี 2563 คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอของชาวราศีเมษ คือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 13 เมษายน ถึง 13 พฤษภาคม หากมีศรัทธา ย่อมไม่มีข้อสงสัยใดๆ เมื่อมีศรัทธาแล้วจงตั้งมั่น เชื่อมั่น ก้าวเดินให้ผ่านพ้นอุปสรรค สร้างพลังใจให้กับตัวเอง เพราะศรัทธาจะนำมาซึ่งความสุขและความสำเร็จ ไม่มีใครบนโลกใบนี้ ต้องอยู่กับความทุกข์อย่างเดียว เราต้องสร้างพลังบวกให้กับตัวเรา เพื่อที่จะก้าวผ่านพ้นอุปสรรค มหาเทวีขอเป็นพลังใจให้กับทุกคนก้าวผ่านพ้นวิกฤต สู้นะคะ เราจะผ่านพ้นทุกสิ่งทุกอย่างไปด้วยกันค่ะ เราจะมาเริ่มต้นการทำนายชาวราศีเมษมาดูกันนะคะ ช่วงนี้ชาวราศีเมษเกณฑ์เงินก้อนใหญ่กำลังจะเข้ามาในมือ เงินก้อนใหญ่นี้อาจจะเป็นเงินที่ลงทุนไว้ เงินที่ทำไว้ เงินที่อาจจะเป็นจากโชคจากลาภเกณฑ์เงินก้อนใหญ่กำลังจะเข้ามาในมือค่ะ แต่ก็ยังคงมีภาระค่าใช้จ่ายที่ต้องจ่ายต้องหมุนเวียน ช่วงนี้มีเงินออกนะคะ ก็คือหมายถึงว่าเงินเข้าก็คือมีแต่เงินออกก็ค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นต้องประหยัดค่ะ แต่เกณฑ์การลงทุนจะประสบความสำเร็จ สิ่งที่หวังไม่เป็นดังใจ คิดไว้แพลนไว้ไม่ค่อยเป็นดังเป้าหมายที่หวังหรือต้องการ ให้ระมัดระวังความผิดหวัง หรือสิ่งที่คิดไม่เป็นดังใจค่ะ เงินมักจะได้จากน้ำพักน้ำแรงของตัวเอง ช่วงนี้หากมีเกณฑ์การลงทุน เกณฑ์การจับจ่ายเกี่ยวกับการลงทุนที่จะได้ผลกำไรมาจะประสบความสำเร็จค่ะ แต่ความรักอาจจะมีเรื่องเศร้า ทุกข์ทรมานใจ คิดเครียดวิตกกังวล อาจจะมีเกณฑ์ต้องการที่อยากจะหันหลังให้กับความรัก มันคือความทุกข์ทรมาน ตั้งสติให้ดี แล้วเราจะสามารถก้าวผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างจะคลี่คลายจะสามารถฟันฝ่าผ่านพ้นไปได้ ถึงแม้จะมีเรื่องทุกข์เรื่องกลุ้มเป็นกังวล แต่คุณก็จะสามารถฟันฝ่าผ่านพ้นไปได้ค่ะ ศาสตร์ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ศาสตร์ของ Mahadevi phayakorn จะนำทางให้ทุกท่านก้าวผ่านพ้นอุปสรรค พบกับความสุขความสำเร็จ ศรัทธาบูชาอย่างมีสติ แล้วเราจะสามารถฟันฝ่าผ่านพ้นไปได้ค่ะ ต้องยืนหยัดด้วยตัวเอง ต้องสู้ด้วยตัวเอง ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน บางครั้งก่อนที่เราจะคิดถึงคนอื่น เราต้องสู้ด้วยตัวเองก่อนนะคะ มหาเดวีเข้าใจบางครั้งบางจิตใจ บางหัวใจคิดไม่เหมือนกัน แต่สิ่งที่ดีที่สุดเราต้องรักตัวเอง เมื่อเราสามารถรักตัวเองได้ เราก็จะสามารถรักผู้อื่นได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นสู้สร้างพลังใจก้าวผ่านพ้นด้วยตัวเอง ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนค่ะ แต่ลึกๆในใจของชาวราศีเมษเดือนมิถุนายนจะมีเรื่องทุกข์วิตกกังวลใจ บางครั้งมันอาจจะเป็นเรื่องเก่าๆที่ผ่านมา แต่คุณก็ยังคงเก็บมันไว้ด้วยความทุกข์ด้วยความทรมานใจ ลองปล่อยวางดูแล้วทุกอย่างจะแก้ไขผ่านพ้นไปได้ค่ะ คนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจ จะมีคนเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันนำความรักมาให้ ความรักครั้งนี้เป็นไปได้ที่จะเป็นเนื้อคู่ของคุณในอนาคตค่ะ เกณฑ์เงินจะเข้ามาทั้งก้อนใหญ่และก้อนเล็ก มีเงินพิเศษเข้ามาจากการงานจากการลงทุน เป็นเงินพิเศษที่ให้ได้พอได้จับจ่ายใช้สอยค่ะ แต่ความรักใครที่มีคู่ระวังความรักซ้อนซ่อนรัก รักสามเศร้า ความรักจะมีเรื่องทุกข์ทรมานใจ มือที่สามเพราะฉะนั้นเมื่อบางที คนเราอะค่ะบางครั้งการที่เราดูดวงบางทีมันก็อาจจะเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งที่เรารู้ไว้แล้วเราแก้ไขปรับเปลี่ยนแม้มันจะไม่ได้ว่าตรงทั้งหมดคือมหาเทวีบอกได้เลยนะคะการทำนายก็เหมือนการเสี่ยงดวงหรือการแบบ ทำนายล่วงหน้ามันอาจจะเป็นจริงหรือไม่เป็นจริงก็ได้แต่บางทีถ้าเรารู้ไว้แล้วเราแก้ไขไม่ประมาทมันก็เป็นสิ่งที่ดีเพราะฉะนั้นรู้อย่างมีสติค่ะคนมีคู่ระวังเกณฑ์รักซ้อนซ่อนรักค่ะเรามาดูสรุปกันของชาวราศีเมษประจำเดือนมิถุนายนปี 2563 เกณฑ์ความรักคนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจอาจจะมีคนเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันเป็นไปได้ที่ความรักครั้งนี้จะเป็นผลพวงในอนาคตอาจจะเป็นคู่ครองของคุณที่ได้อยู่เคียงคู่กันค่ะแต่คนที่มีคู่ให้ระมัดระวังรักสามเศร้ารักซ้อนซ่อนรักมือที่สามเข้ามาพัวพันทำให้ความรักเกิดระหองระแหงหรือความรักที่ไม่ดีเพราะฉะนั้นอย่าประมาทมีสติในการคิดในการทำในการกระทำของตัวเองด้วยนะคะส่วนการเงินเงินจะมีเข้ามาทั้งก้อนใหญ่และก้อนเล็กอาจจะเป็นเงินตกเบิกอาจจะเป็นเงินพิเศษที่จากการลงทุนเกณฑ์การเงินค่อนข้างดีค่ะส่วนในเรื่องของเกณฑ์การงานอาจจะมีปัญหาบ้างอาจจะต้องต่อสู้ฝ่าฟันเหนื่อยบ้างสุขบ้างแต่คุณจะสามารถฟันฝ่าผ่านพ้นไปได้ด้วยพลังใจด้วยกำลังกายของคุณค่ะ เกณฑ์การเดินทางไกลปลอดภัยดีสุขภาพเพียงแค่ความอ่อนเพลียค่ะ